สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ครูเฟิร์นจะมาพาเด็กๆเรียนรู้กิจกรรมห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย เรื่องความสะอาดนะคะในหัวข้อเรื่องการล้างทำความสะอาด แก้วและแปรงสีฟันนะคะหลังจากที่เด็กๆแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะอาจจะมีคราบที่ติดอยู่กับแปรงสีฟันนะคะอาจจะเป็นคราบเศษอาหารหรือคราบของยาสีฟันนะคะเราจะต้องทำการล้างให้สะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดีของเรานะคะลำดับแรกเลยนะคะเด็กๆจะต้อง นำแก้วน้ำนะคะ เปิดน้ำใส่นะคะ ให้อยู่ปริมาณครึ่งแก้วค่ะ อยู่ปริมาณครึ่งแก้วนะคะจากนั้นเราจะทำการนำแปรงสีฟันนะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะโดยเด็กๆจะต้องใช้ หัว นิ้วมือนะคะหรือนิ้วโป้งของเรานะคะถูทำความสะอาดนะคะระหว่างนั้นเราก็จะเทน้ำลงไปนะคะ เมื่อถูลงไปแล้วเราจะต้องมาตรวจดูนะคะว่าสะอาดหรือยังยังมีคราบยาสีฟันเหลืออยู่หรือเปล่านะคะครูเฟิร์นยังเห็นว่ามีคราบยาสีฟันหลงเหลืออยู่ครูเฟิร์นจะทำการล้างอีกรอบนะคะ เมื่อครูเฟิร์นล้างเสร็จแล้วนะคะตรวจดูอีกรอบในขณะนี้นะคะแปรงสีฟันของครูเฟิร์นสะอาดแล้วนะคะไม่มีคราบเศษอาหารหรือยาสีฟันหลงเหลืออยู่แล้วลำดับต่อไปนะคะครูเฟิร์นจะทำความสะอาด แก้วน้ำของครูเฟิร์นนะคะนะคะเราจะมาทำความสะอาดแก้วน้ำของเรานะคะเนื่องจากว่าขณะที่เราได้แปรงฟันไปนะคะอาจจะมีคราบยาสีฟันนะคะติดอยู่บริเวณขอบแก้วนะคะที่เราใช้บ้วนปากดังนั้นเราจึงจะมาทำการล้างแก้วให้สะอาดนะคะ เปิดน้ำใส่นะคะ ในปริมาณเกือบจะถึงครึ่งแก้วนะคะจากนั้นใช้มือหนึ่งจับแก้วไว้นะคะอีกมือหนึ่งนะคะที่เด็กๆถนัดล้วงลงไปนะคะ ทำความสะอาดโดยการ เอามือนะคะถูไปกับแก้วน้ำถูจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ หมุนไปรอบๆด้วยนะคะ เมื่อทำความสะอาดข้างในเสร็จแล้วนะคะเราจะทำความสะอาดบริเวณด้านนอกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราจะตรวจดูนะคะว่าแก้วของเราสะอาดดีหรือยังยังมีคราบหรือ ยาสีฟันติดอยู่หรือเปล่านะคะโดยการสำรวจรอบๆแก้วเลยนะคะอ่าเมื่อแก้วของเด็กๆสะอาดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเก็บแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือวิธีการที่เราทำความสะอาดแก้วน้ำและแปรงสีฟันของเรานะคะลำดับต่อไปเราก็จะนำแก้วน้ำและแปรงสีฟันของเราไปเก็บไว้ที่ ที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้เด็กๆในห้องเรียนนะคะ